ทุกคน มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อของมาให้อีกแล้ว ດຽວ Lanoy ຊິພາທຸກຄົນໄປເອົາ. ເມື່ອກີ້ອັນເຄີຣີມາສົ່ງເນາະ ເຄີຣີເອົາມາສົ່ງເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ຢູ່ໜ້າບ້ານເລີຍ. ດຽວ Lanoy ຈະມາພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເດີ້ວ່າມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຂອງແອັບອາໂຫຼ ໜ້າຈະເປັນແອັບຈີນເນາະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຂຽນວ່າ Shopping Online Smile and Happy ຂອງອາໂຫຼລາວເນາະ. ດຽວ Lanoy ຈະພາທຸກຄົນມາລຸ້ນເບິ່ງວ່າມັນແມ່ນຫຍັງຊັ້ນດອກ. ທຸກຄົນ ມາແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຝາກມາໃຫ້ອີກແລ້ວ. ມາລຸ້ນດຽວວ່າມັນແມ່ນຫຍັງເນາະ. ເພິ່ນສັ່ງໃຫ້ເຂົາເອົາມາໄວ້ຢູ່ໜ້າບ້ານໃຫ້ Lanoy ກໍເລີຍອອກໄປເອົາເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ມີບິນເດ້ທຸກຄົນ <laughs> ບິນຢູ່ນີ້ ที่ตั้งโทรศัพท์ในรถ ໂອ້ ອັນທີ່ຕັ້ງໃນໂທລະສັບໃນລົດເນາະ ລາຄາ 65,000 ກີບເນາະ ປະມານເທົ່າໃດວະ 250 ບາດ ປະມານນັ້ນແຫຼະ 220 ບາດ ປະມານນັ້ນເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍໃບບິນເນາະ ນີ້ຂອງຢູ່ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວມາລຸ້ນກັນ Lanoy ເດີ້. ອອກມາແລ້ວ. ໂອ້ ມັນເປັນແບບນີ້ທຸກຄົນ ມັນເປັນແບບນີ້ນີ້ເອງ ທີ່ແບບເຮົາເອົາຈັບໃສ່ໃນລົດຫັ້ນນະເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ມັນເປັນແບບນີ້ເດ້ ທີ່ຈັບໃສ່ໃນລົດ. ດຽວ Lanoy ລອງມາປະກອບເບິ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ເຂົ້າແນວໃດບາດນີ້ນະ? ດຽວກໍເພຊ້ຳຊະ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເພຊ້ຳເນາະ. ໂອ້ ແບບນີ້ ຊຸບໃສ່ແບບນີ້ ຊຸບໃສ່ແບບນີ້ ແລ້ວມັນກໍມີນັອດຢູ່ນີ້ເນາະ. Lanoy ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຈັກເທື່ອເລີຍ. ອໍ ບີບນີ້ແລ້ວມັນກໍຂຶ້ນມາແບບນີ້ເດ້ ມັນມີອັນນັ້ນຢູ່ນີ້ເນາະ ບີບແລ້ວມັນກໍຂຶ້ນມາແບບນີ້. ທາງນີ້ກໍມີປຸ່ມ ມີປຸ່ມຄືກັນນີ້ ເຮົາກໍບີບນີ້ອີກເດ້ ບີບນີ້ແລ້ວມັນຂຶ້ນມາແບບນີ້ ນີ້ ສົມມຸດມັນເປັນແບບນີ້ເນາະ Lanoy ບີບນີ້ ດຽວມັນກໍຍ້າຍອອກມາແບບນີ້. ເອີ ຄັກຢູ່ເວີຍ ເອົາໄປຕິດໃສ່ລົດ Lanoy ຈຶ່ງຈະໄດ້ໄລຟ໌ສົດໃນລົດໄດ້ສະບາຍ. ໂອ້ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາກໆ.
นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ๋อ มันมีอันบิดอยู่นี่เด้ เด้ มันบิดแบบนี้ และ โอ้ มันเงย มันยับขึ้นยับลงได้ทุกคน แต่ว่าอันนี้มันน่าจะติดใส่รถเนาะ มันเป็นเหนียวๆ เป็นยางเหนียวๆ อะไรแบบนี้นะ Lanoy ลองสิเอาไปติดใส่รถเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกับ Lanoy เด้อ ว่ามันสิติดใส่รถแล้วมันสิเป็นอะไรเนาะ Let's go ไป ไปเบิ่งกัน Lanoy ไป นี่ Lanoy ก็มาฮอดรถแล้ว รถน้อย Lanoy เนาะ เปื้อนให้เปื้อนว่า ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ นี่ Lanoy ก็จะมาจับกล้องแล้ว ให้กล้อง เขาจะเฮ็ดแบบใดเนาะ Lanoy ก็จะเอาหน่วยนี้ลองเบิ่งเนาะ บีบนี่ นี่ นี่ แบบนี้ Lanoy ก็บีบเข้าบ่ บีบเข้าแบบนี้บ่ อ๋อ แบบนี้เนาะ เฮ้ย อย่า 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 แล้วน่าจะเอาอันนี้ออกเนาะทุกคนเนาะ แผ่นยางออก มันพยายามแบบนี้ น่าจะตั้งแบบนี้ ผ่านมา Lanoy ตั้งซินี่เด้ มันน่าจะตั้งแบบใดวะ แบบนี้บ่ Lanoy น่าจะเอาตัวนี้ออกก่อน มันน่าจะตั้งแบบนี้เนาะ ไหนก็ได้ไหม งึกๆ งักๆ สามล้ออยู่ <laughs> สิได้ไหม ยังบ่ค่อยฮู้ใช้เนาะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นแบบนี้บ่ น่าจะเป็นแบบนี้บ่ นี่ น่าจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว Lanoy ย้ายกล้องมาทางนี้ไปหนึ่งก่อน เด้ทุกคน ขากล้องมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ อะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ป่าเหรอ จะไม่ได้บีบอะไรเลย นี่ Lanoy ก็ตั้งนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ แบบหนึ่งน่าจะเป็นแบบนี้ แบบที่สอง โอ้โน โอ้โน โอ้ตาย มันบ่อยู่ดีทุกคน หรือว่าต้องเฮ็ดอะไรวะ Lanoy บ่แน่ใจ น้อยบ่แน่ใจเนาะ บ่เคยใช้ ว้าย มันมาติดเสื้อ <laughs> มันติดเสื้อ Lanoy เนาะ น้อยก็สิมาเฮ็ดแบบนี้อีก ถ้าเฮา Lanoy บ่ได้เนาะ Lanoy เห็นเขาเจ้าติดอยู่เทิงพี้ได้ แน่ใจ เขาเจ้าติดแบบนี้นะ แบบติดแก้วอันนี้นะ แบบนี้ แบบนี้เนาะ เขาเจ้าติดแก้วแบบนี้ เออ มันก็อยู่ได้ทุกคน โอเค มันก็ได้อยู่ได๋ นี่ เนาะ มันก็ได้อยู่ได๋ทุกคน เออ เงยขึ้น เงยลงก็ได้ แต่ว่ามันบ่หันปานใดเว้ย Lanoy บ่ซ่างเฮ็ดก็บ่จัก นี่ สำหรับติดแบบนี้เนาะ เดี๋ยว Lanoy พาทุกคนเบิ่งเด้อ มันก็โอเคอยู่ได๋ทุกคน โอ้ มัวๆ ซะ มันคือมัววะ ได้อันจับกล้องโทรศัพท์แล้ว ต่อไป Lanoy จะไลฟ์สดได้สบายใจแล้วทุกคน ต่อไป Lanoy จะไลฟ์สดใน เพราะปกติ Lanoy ก็มีกล้องอันนี้อยู่เนาะ กล้องในรถเนาะ แต่ว่ามันเวลาเฮาอันโหลดนะ มันโหลดยากเนาะ มันยากอันนี้นะ อันนี้ขัน Lanoy มีสองอัน มันเหี่ยละอันหนึ่ง <laughs> มันตก Lanoy ก็เลยว่าเอาใส่เด้ทุกคน อันนี้รีวิวอันติดหน้ารถใหม่เนาะ Lanoy มารีวิวให้ทุกคนเด้อ ขอบใจเด้อ ขอบใจอ้ายโรดอินลาว ขอบใจอ้ายสอน บ่าวสอนที่ว่าสั่งขาติดกล้องมาให้ Lanoy ขอบใจหลายๆ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าฝากมาให้เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ อ้ายสอนเด้อ อ้ายโรดอินลาวเด้อ ขอให้โชคหมานร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรง อ้ายโรดอินลาว อ้ายสอน บ่าวสอนเนาะ ขอบใจหลายๆ ท้ายนี้ก็ขอมกขอบใจทุกกำลังใจที่ว่ามาฮับชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ Lanoy เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ นี่ของขวัญอีกแล้ว เดือนนี้เป็นเดือน 2 เนาะ เดือนกุมภา อย่าบอกได้ว่าเป็นของขวัญวาเลนไทน์ <laughs> ได้ของขวัญวาเลนไทน์ก่อนหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจเด้อ อ้ายโรดอินลาว นี่ อันนี้ของ Lanoy ที่ว่า Lanoy ไลฟ์แต่ละเทื่อเนาะ Lanoy ประดิษฐ์เองเด้นี่นะ Lanoy มาเฮ็ดแบบนี้ทุกคน <laughs> อันนี้ดอกไม้เนาะ Lanoy เฮ็ดแบบนี้ มันบ่โอเค มันบ่เวิร์กเนาะ Lanoy ก็เลย อ้ายโรดอินลาว อีตนอ้ายโรดอินลาวก็เลยไปซื้ออันนี้ให้เนาะ บ่าวสอน บ่าวโรดอินลาวเนาะ ทุกคนเนาะ ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบใจทุกการตำหนิติชม ขอบใจทุกคอมเมนต์ ขอบใจหลายๆ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความฮักเนาะ เป็นเดือนกุมภา เป็นเดือนแห่งความฮัก ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุขในวันแห่งความฮักเด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ โชคดีปีใหม่จีน ปีใหม่เวียดเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ